สวัสดีครับ หลายคนคงเคยอาจรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเครียดๆมักจะเกิดอาการลืมนู่นลืมนี่บ่อยๆ หรือบางทีอาจเคยได้ยินว่าการฝึกสมาธิจะช่วยให้ความจำดีขึ้นได้ เพื่อทำความเข้าใจเราเลยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความเครียด ความจำ และการฝึกสมาธิกันนะครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงความเครียดกับความจำกันก่อน จากงานวิจัยล่าสุดพบว่าความเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดทางกายภาพที่วัดได้จากระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายนั้นมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างการสำรองทางความรู้และความสามารถในการจดจำ โดยความเครียดจะไปลดทอนผลประโยชน์ของการสำรองทางความรู้ที่เราสั่งสมมาทำให้ความจำของเราเนี่ยแย่ลงได้ นอกจากนี้ความเครียดยังส่งผลกระทบต่อร่างกายและสมองของเราในหลายๆด้านอีกด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการไปรบกวนการนอนหลับของเรานั่นเองซึ่งการนอนหลับไม่เพียงพอจะส่งผลต่อความสามารถในการเรียนรู้และการจดจำข้อมูลใหม่ๆ และที่สำคัญความเครียดเรื้อรังยังอาจนำไปสู่สภาวะสมองเสื่อมได้ในระยะยาวอีกด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนหนึ่งในวิธีที่เราจะจัดการกับความเครียดได้นั้นก็คือการฝึกสมาธินั่นเอง โดยการฝึกสมาธิเนี่ยจะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ลดความเครียด และยังช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับได้อีกด้วยซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนมีส่วนช่วยในการรักษาความจำให้ดีขึ้น แต่ในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากตัวอย่างผู้เข้าร่วมมีจำนวนน้อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่มีลักษณะคล้ายกันได้ และยังสามารถนำไปสู่การศึกษาต่อยอดในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความเครียด และผลกระทบต่อความจำในผู้ป่วยคลินิกความจำต่อไปได้อีกด้วยนะครับ สรุปก็คือความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความจำ การฝึกสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีจัดการกับความเครียดที่ได้ผลดี และการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างความเครียดและการนอนหลับ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการป้องกันและรักษาโรคเกี่ยวกับความจำ เช่นโรคอัลไซเมอร์นะครับ และถ้าหากอยากดูแลสุขภาพสมองและความจำ เราก็ควรหาวิธีจัดการกับความเครียดในชีวิตประจำวัน เช่น การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมที่ชอบ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการฝึกสมาธิ นอกจากนี้การปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี หากเรามีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับหรือความจำนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สำหรับวันนี้